คุณหมอขาช่วงนี้น่ะหนูรู้สึกว่าเวลาหนูจะกลับบ้านเข้าบ้านออกจากบ้านหนูต้องล็อกประตูแล้วหนูก็กังวลว่าเอ๊ะล็อกหรือยัง ไปบิดไปบิดมาเช็คแล้วหลายๆรอบหรือบางทีลงลงจากรถเนี่ยล็อกรถหรือยังนะก็เช็คกันไปเช็คกันมา ดูว่ามันล็อกจริงหรือเปล่าเนี่ยหลายรอบมากอันนี้หนูจะมีปัญหาอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีปัญหาได้กลุ่มวิตกกังวลหรือปัญหาเรื่องของย้ำคิดย้ำทำได้นะครับแต่ถามว่าเจอในคนปกติได้ไหมก็เจอได้นะอย่างเช่นกรณีที่เราอาจจะเจอมีประสบการณ์แบบลืมของมาก่อนลืมรถมาก่อนแล้วเราก็เอ้ยเกิดความกังวลเราก็เลยแบบเกิดความเช็คมากขึ้นแต่กรณีแบบนี้อาจจะมีแบบสาเหตุที่มาที่ไปชัดเจนแล้วก็อาจจะมีอยู่ช่วงนึงพอเราทำจนเกิดความสบายใจแล้วปัญหาที่เช็คซ้ำๆมันก็จะน้อยลงเองอันนั้นเจอได้คนปกตินะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากความกังวลบางทีดื่มชากาแฟหรือว่าบางคนไปดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดบางตัวเนี่ยบางทีใช้ไปแล้วมันก็เกิดความกังวลมากขึ้นทำให้เราเกิดการเช็คการที่แบบย้ำอย่างเงี้ยมากขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะมันจนรบกวนเยอะมากเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอหน่อยก็ดีเพราะว่าจริงๆมันก็อาจจะเป็นอาการของกลุ่มโรควิตกกังวลหรือย้ำคิดย้ำทำพวกนี้ก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเกิดมันมีความกังวลในหัวขึ้นมาเยอะๆถึงแม้ว่ารู้ไม่ควรจะคิดแล้วแต่มันก็หยุดคิดไม่ได้รู้แล้วไม่ควรจะทำแต่มันก็หยุดทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องระวังกลุ่มย้ำคิดย้ำทำซึ่งถ้าปล่อยไปเรื่อยมันก็จะรักษายากขึ้นแล้วก็มันก็จะเรื้อรังขึ้นนะครับหาคุณหมอให้คุณหมอช่วยดูเนี่ยดีที่สุดนะครับ